ทองยังขึ้นแรงอยู่เลยทั้งที่สงครามการค้าเบาบางลงปรากฏการณ์นี้มันบ่งบอกอะไรคะ
วันที่ สอง เมษายนที่ทรัมป์ประกาศเป็นวัน Liberation Day วันปลดปล่อยอิสรภาพของเขา ทอง สปอตก็ปรับตัวขึ้นทำ all time high สามพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ดอลลาร์ เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ถ้ามองว่าโอกาสที่อเมริกากับจีนทำสงครามการค้าแบบสู้กันตาต่อตาฟันต่อฟันแบบไม่จบเนี่ยนะคะ ทองคำที่ปรับตัวขึ้นมาแรงๆก็ยังคงมีโอกาสขึ้นต่อหรือเปล่าคะ
สงครามการค้าเนี่ยเริ่มตั้งแต่ที่สหรัฐอเมริกามีการเก็บภาษีสินค้านำเข้าจากจีน สิบเปอร์เซ็นต์ วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ ตอนนั้นทองอยู่ประมาณ สองพันแปดร้อย ดอลลาร์ วันที่ สี่ มีนาคมสหรัฐอเมริกาตัดสินใจเก็บภาษีสินค้านำเข้าจากจีนเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ราคาทองคำก็ไต่ขึ้นตามลำดับ ราคาทองคำกับสงครามการค้าเนี่ยมี มีความสำคัญในทางที่ค่อนข้างจะบวก
มุ่งสู่ หนึ่งล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะพี่เก๋คะทองยังขึ้นแรงอยู่เลยทั้งที่เหมือนกับสงครามการค้าจะคลี่คลายหรือว่าเบาบางลงนะคะ ปรากฏการณ์นี้มันบ่งบอกอะไรคะพี่เก๋
ต้องเรียนว่าราคาทองคำในช่วงที่ทรัมป์ประกาศทำสงครามการค้านะคะ วันที่ สอง เมษายนนะคะ ที่ทรัมป์ประกาศเป็นวัน Liberation Day วันปลดปล่อยอิสรภาพของเขา ทอง สปอตก็ปรับตัวขึ้นทำ all time high สามพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ดอลลาร์ เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หลังจากนั้นมีอะไรเกิดขึ้นนะคะทำไมทองถึงลงนะ ในเมื่อทองก็ยังเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยนะคะ ก็คงอาจจะมีคำถามตรงนี้ ก็ต้องบอกว่าการที่ทรัมป์ทำอย่างนี้นะคะ ประกาศสงครามการค้าทั่วโลกเนี่ย ตลาดการเงินทั่วโลกปั่นป่วน ไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้น ตลาดสินค้าโภคภัณฑ์ รวมไปถึงตลาดโลหะมีค่าอย่างทองคำด้วย แต่ว่าตลาดหุ้นลงแรง ลงแรงมากๆนะคะ เกิด น่าจะเกิด Black Monday ได้ด้วยเนาะ แล้วก็ตลาดสินค้า commodity ก็ลงแรง ทองโดนเทขายไปด้วยเพราะอะไรนะคะ เพราะว่าส่วนหนึ่งทองคำขึ้นมาเยอะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีแรงเทขายทำกำไร แล้วก็นำเงินสดเนี่ยไปโปะ margin call ในตลาดหุ้นที่ปรับตัวลงแรงนะคะ เราสังเกตว่าตลาดบอนด์สามวันที่ผ่านมาก็โดนแรงเทขายเหมือนกันนะคะ ตัวบอนด์ยิลด์สิบปีเนี่ย สี่เปอร์เซ็นต์ พุ่งไป สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในสามวันเช่นเดียวกันนะคะบอนด์โดนเทขายเพราะว่าต้องการเงินสด นะครับ ถามว่าเงินสด บางคนบอกว่าเอ๊ะหรือเอาไปลงทุนสกุลเงินที่ปลอดภัยพวกเงินดอลลาร์อาจจะด้อยค่าก็ได้เศรษฐกิจอาจจะถดถอย ก็มีส่วนหนึ่งไปลงทุนในเงินสวิสฟรังนะคะเงินเยน นะคะ สองสกุลนี้เป็นสกุลเงินปลอดภัย เงินเงินเยนนะคะพี่เก๋เรียนนะว่าก็คือเป็น เป็นต้องบอกว่าเป็นประเทศที่มี เงินทุนสำรองอะมากเป็นอันดับที่สองของโลกนะคะสวิตเซอร์แลนด์ก็เป็นประเทศที่มีเงินทุนสำรองอันดับสามของโลกนะครับแต่ถามว่า ทำไมเงินสกุลดอลลาร์เป็นปลอดภัยได้ไงอ่ะ เขาเหตุผลเขาแค่เป็นเงินสกุลหลัก ในการชำระราคา ระหว่างประเทศในการที่จะเป็นเงินทุนสำรองระหว่างประเทศแต่ว่า ก็เริ่มสูญเสียนะคะความสำคัญในเรื่องของเงินทุนสำรองนะคะ ก็ตรงนี้ก็คงเป็นเหตุผลนะคะแต่ถามว่าณต่อไปตอนเนี้ยสงครามการค้ามันจบหรือยัง ยังไม่จบนะถึงแม้ว่าทรัมป์บอกว่าอาจจะเหมือนระงับ การเก็บภาษีนะคะมี ภาษีตอบโต้ไปเก้าสิบวันตรงเนี้ยทรัมป์คง คิดว่าอาจจะอาจจะกลับลำเพียงแต่ว่าอาจจะให้มีการมาเจรจากัน แต่ยกเว้นจีน พี่เก๋คิดอย่างนี้นะทรัมป์ก็จะทำสงครามการค้าทั่วโลกก็เหนื่อยนะประเทศต่างๆติดต่อมาขอเจรจาตั้งหลายสิบประเทศทรัมป์คงเหนื่อยเอาเลือกประเทศเดียวแล้วกันจีน
ค่ะ
แต่ว่าสงครามการค้าระหว่างอเมริกาจีนยังยังน่าเป็นห่วงและ ดุเดือดดุเดือดอยู่นะคะก็ก็ยังเป็นประเด็นที่เบลว่ามองว่าเป็น จะยังไม่คลี่คลายแหละถึงแม้ว่าตลาดหุ้นทั่วโลกนะคะประเทศที่อาจจะโดนเก็บภาษีนำเข้าเยอะๆอาจจะรู้สึกสบายใจฉันไม่โดนแต่ว่า เศรษฐกิจของประเทศสองประเทศยักษ์ใหญ่อะ ชะลอตัวลงอะประเทศอื่นก็ต้องต้องกระทบแน่นอนนะคะ
ดังนั้นคือเหมือนกับจะคลี่คลายแล้วก็ การขึ้นหรือว่าการ rebound ของหุ้นทั้งโลกเนี่ย มันก็ไม่ได้แปลว่าสงครามจบหรือว่าความเสี่ยงที่เศรษฐกิจจะอ่อนแอเศรษฐกิจชะลอตัวเนี่ยมันจะหมดลงใช่ไหมคะพี่เกดคือทองคำก็ยังคงทำหน้าที่สินทรัพย์ปลอดภัยอยู่ที่จะรองรับสิ่งที่อาจจะเป็นความเสี่ยงที่ยังคงเหลืออยู่ในอนาคต
ใช่ค่ะทองคำก็ ต้องต้องเรียนว่าก็อาจจะยอมรับในเรื่องของสินทรัพย์ปลอดภัยเขายังแสดงบทบาทนี้ได้ได้ดีอยู่มากๆนะคะแล้วก็ยังมีความความไม่แน่นอนอยู่ความไม่แน่นอนเรื่องอะไรก่อนหน้านั้นเราบอกว่านโยบายภาษีของทรัมป์เป็นยังไง
ค่ะ
โอ้ประกาศมาวันที่สองเมษายนตกใจกันเลยตัวเลข อัตราสูงมากนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องบอกมากมากกว่าที่ที่ตลาดคาดการไว้นะคะณตอนนี้โอเคประกาศภาษีออกมาแล้ว มีการเลื่อนเก้าสิบวันก็ยังไม่รู้เลยว่าเขาจะกลับไปเรียกเก็บหรือเปล่าหรืออาจจะยกเลิกอ่ะยกเลิกก็อาจจะดีกับเศรษฐกิจ แต่
ค่ะ
สงครามการค้าระหว่างสหรัฐอเมริกาและจีนล่ะ ไม่น่าจะจบกันง่ายๆครับพี่เก๋ให้ให้เปรียบเทียบสองประเทศยักษ์ใหญ่ครับอย่างสหรัฐอเมริกาบอกว่าเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่อันดับหนึ่งของโลกนะครับจีนขนาดเศรษฐกิจใหญ่อันดับสองของโลก สหรัฐขาดดุลการค้ามากที่สุดของโลก สหรัฐต้องมีการนำเข้าสินค้ามากที่สุดของโลก และประเทศที่สหรัฐอเมริกาขาดดุลมากที่สุดก็คือจีนนะคะ มามาดูของจีน จีนเป็นประเทศที่สามารถฐานการผลิตที่ใหญ่ที่สุดของโลกนะคะ มีประเด็นเรื่องอะไรอีกที่น่าสนใจสำหรับจีน จีนเป็นประเทศที่มีเงินทุนสำรองมากที่สุดของโลก จุดสามล้านล้านดอลลาร์ สหรัฐมีเงินทุนสำรองแค่ประมาณ สองแสน กว่าล้านดอลลาร์ ไทยอ่ะอันดับสิบหกอ่ะใกล้เคียงกับสหรัฐมากเลยขณะที่เขาเป็นประเทศใหญ่ ฟังดูอย่างเงี้ยสองประเทศไหนดูดูมีความได้เปรียบมากกว่า ก็ต้องจีนใช่ไหมมันจีนไม่ยอมหรอกนะคะ คุณคุณจะมาทำสงครามการค้าแรงมาฉันก็แรงกลับไม่สู้ไม่สู้กันหรอกก็ไม่ก็ต้องสู้กันแหละนะคะก่อนหน้านั้นสมัยทรัมป์ หนึ่งจุดศูนย์ ก็ทำสงครามการค้ากับจีนแต่ว่าไม่รุนแรงอย่างนี้สิ่งที่ทำต้องการก็คือขาดดุลการค้าลดลงเขาไม่ได้ขาดดุลการค้าลดลงนะคะขาดดุลการค้าเพิ่มขึ้นแต่ขาดดุลการค้ากับจีนลดลงจริงขาดดุลการค้ากับประเทศอื่นๆอย่างเวียดนามมากขึ้นเม็กซิโกเพิ่มขึ้นแคนาดาเพิ่มขึ้นเดี๋ยวว่าเขาก็คงต้องชั่งใจแล้วว่าอย่างไงเอ๊ะที่ผ่านมาเออถ้าสมมติทำสงครามการค้ากับจีนอย่างเดียวก็ตัวเลขขาดดุลการค้าก็ยังยังยังสูงอยู่นะคะคือทะลุหนึ่งล้านล้านดอลลาร์ปีสองพันยี่สิบอ่ะแล้วล่าสุดก็ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์นะคะมันการที่เขาจะทำให้อเมริกา first เนี่ยกลายเป็นอเมริกา alone นะตอนเนี้ยนะคะก็อาจจะแบบยอมยอมถอยแล้วก็อาจจะสู้กับสหรัฐอเมริกาแล้วก็จีนแค่นั้นเองค่ะ
ค่ะ ทีนี้ถ้ามองว่าโอกาสที่อเมริกากับจีนเขายังคงจะต้องต่อสู้กันอยู่ แล้วก็ทำสงครามการค้าแบบสู้กันตาต่อตาฟันต่อฟันแบบไม่จบเนี่ยนะคะ ทองคำที่ปรับตัวขึ้นมาแรงๆก็ยังคงมีโอกาสขึ้นต่อหรือเปล่าคะพี่เก๋ บางมุมมองว่าในแง่ของสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับโลกที่จะทำให้โลกถึงขั้นถดถอย global recession เนี่ยความเสี่ยงมันลดลงไปเยอะนะคะ ดังนั้นโอกาสที่ทองจะขึ้นไปเยอะๆเนี่ยมันอาจจะน้อยแล้วนะคะ หรือว่าดีไม่ดีทองคำอาจจะมาถึงจุดสูงสุดแล้วด้วยซ้ำไปตอนที่ขึ้นไปทำ all time high ตรงประมาณ สามพั พันหนึ่งร้อยห้าสิบ กลางๆนะคะ พี่เก๋มองยังไงคะ ทองมีโอกาสขึ้นจนกระทั่งทำ
ค่ะ
นิวไฮต่อ หรือว่ามันมาถึงจุดที่เต็มที่ละตรงไฮเดิม
ค่ะก็พี่พี่อาจจะมีมีมีไทม์ไลน์ให้ดูว่าทองคำที่ผ่านมาขึ้น ขึ้นขึ้นแรงนะคะขึ้นขึ้นแรงตั้งแต่ช่วงเอ่อสไลด์ประมาณตรงสงครามการค้าก็ได้ค่ะก่อนหน้านั้นสักสองสไลด์ก็ได้ว่า ราคาทองคำกับสงครามการค้าเนี่ยมีมีความสำคัญในในทางที่ค่อนข้างจะบวก นะคะก็ จะมาสไลด์ถัดถัดไปก็ได้นะ สไลด์ถัดไปก็ได้นะคะก็ เอ่ออย่างอย่าง ที่ที่เรียนไว้นะคะว่าสงครามการค้าเนี่ย เริ่มตั้งแต่วันวันที่สี่กุมภาพันธ์ที่สหรัฐอเมริกามีการเก็บภาษีสินค้านำเข้าจากจีน สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะตอนนั้นทองอยู่ประมาณ สองพันแปดร้อย ดอลลาร์ นะคะแล้วตามมาอีกแค่เดือนหนึ่งเนี่ย วันที่สี่มีนาคม ก็สหรัฐอเมริกาตัดสินใจเก็บภาษีสินค้านำเข้าจากจีนเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ราคาทองคำก็ไต่ไต่ขึ้นตามตามลำดับนะคะอันนี้อาจจะเป็นแค่สไลด์ระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนเนาะ ก็ ก็ก็เอ่อนะคะณณถามว่าณณตอนที่หลังจากนั้นก็คือวันวันที่ สิบสองมีนาคมที่พี่เก๋มองว่าก็ค่อนข้างสำคัญนะมีการขึ้นภาษี เหล็กและอลูมิเนียมกับทุกทุกประเทศนะคะก็อัตรา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ก็เริ่มเดือดแล้วนะคะตอนนั้นสังเกตว่าทองก็ไต่ระดับขึ้นมา ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะจากจาก สามพัน นะคะแล้วก็ขึ้นไปแบบร้อนแรงมากแล้วก็คง all time high ก็คือวันวันที่ตรงกับวันที่สามเมษายนของเราอ่ะเพราะทำประกาศช่วงประมาณตีสามเวลาบ้านเราก็ประมาณ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ดอลลาร์นะคะหลังจากนั้นก็อย่างพี่เกดเล่าไปมันก็มีมีแรงเทขายออกมามัน ยังยังมองว่าอาจจะให้น้องเขากลับไปตรงประมาณ สามพัน ดอลลาร์สไลด์แรกก็ได้นะคะว่า สามพัน ดอลลาร์เนี่ยที่ที่เป็นคำถามเข้ามาว่า เออเป็นแนวรับสำคัญนะคะหรือหรือว่าอาจจะพักฐานชั่วคราวพักฐานชั่วคราวคืออาจจะไปต่อ ไปต่อได้อีกไหมคำถามอาจจะเป็นอย่างนั้น นะครับซึ่งตอนที่ขึ้นมา สามพัน ดอลลาร์เนี่ยก็ก็ น่าจะคิดว่ายังมีแรงเทขายนะไป สามพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์น่าจะมีแรงเทขายเพราะมันเป็น เป็นแนวต้านตัวเลขสำคัญทางจิตวิทยาและการตัวเลขกลมๆเนี่ยปรากฏก็ไปไปได้ต่อแสดงว่า สามพัน น่ะ จะไม่ได้เป็นแนวรับสำคัญในเมื่อไม่เคยเป็นแนวต้านสำคัญมาก่อน
อืม
นะคะพี่เก๋ก็เลยอาจจะไม่ให้น้ำหนักกับ ตัวเลข สามพัน มากเท่าไหร่ นะคะถามว่าแนวรับ
ค่ะ
สำคัญจริงๆอาจจะประมาณ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ สองพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ดอลลาร์ ตรงเนี้ยทองวันจันทร์ลงไปตรงเนี้ยแล้วก็หลับอยู่
ค่ะ
มัน สองพันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ประมาณตรงเนี้ยนะคะน่าจะเป็นเป็นแนวรับสำคัญในช่วงระยะสั้นนะคะถามว่าจะไปต่อได้อีกแค่ไหน ก็คงต้อง คุยกันต่อไปเนาะพี่เก๋น่าจะมีมีคุยกันต่อไปเรื่องสไลด์ถัดไปน่าจะมีบอกแต่ว่าณตอนเนี้ย เอ่ออันนี้ก็ก็น่าสนใจนะครับ ทาง World Gold Council เนี่ยเขาทำตอนที่แบบ ขึ้นมาเป็น trickle อ่ะทีละห้าร้อยดอลลาร์ห้าร้อยดอลลาร์จากจากตอนแรกทองอยู่ประมาณห้าร้อยดอลลาร์นะคะประมาณช่วงปีสองพันหกได้ นะคะแล้วก็ไต่ระดับมาเรื่อยๆแต่เขาบอกมันใช้เวลากี่วันล่ะ นะคะจากห้าร้อยมาพันดอลลาร์น่ะใช้เวลาหกร้อย แปดร้อยกว่าวันนะ จาก หนึ่งพัน นะครับดูดูตัวกราฟแนวที่เป็นแนวตั้งสีม่วงๆอ่ะนะคะเขาเขาจะทำให้ให้ดูเป็นแต่ละช่วงนะคะจะขึ้นไป step หนึ่ง ห้าร้อย หนึ่งพัน หนึ่งพันไปพัน เอ่อหนึ่งพันไปพันห้านะคะ ขอขอสไลด์กลับไปพันห้าก็อาจจะใช้เวลา น่าจะประมาณไม่ไม่ไม่กี่วันนะพี่แกว่าน่าจะน้อยกว่านะคะไม่ไม่กี่ร้อยวันแต่ว่าตอนที่อ่าหนึ่งพัน น้องน้องสไลด์น้องต้องกลับกลับไปนิดหน่อย ไม่เป็นไรนะคะ
ย้อนไปอีกหนึ่งสไลด์ใช่ไหมคะ
ขลุกขลักนิดหน่อย ใช่ขลุกขลักนิดหน่อยไม่เป็นไรค่ะ
ได้ค่ะ
กลับไปอีกอีกหนึ่งสไลด์ กลับไปอีกหนึ่งสไลด์นะน้องน้องทีมใหม่เนาะ ก็ พี่เก๋ให้ดูแล้วกันนะครับก็ ประมาณตอนทองคำ สามพัน นะคะ next step สามพันห้าร้อย จะเห็นเมื่อไหร่ ก็จากประมาณ หนึ่งพัน ไป หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์เนี่ยใช้เวลาประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง วันนะคะ
ค่ะ
แต่ช่วงช่วงประมาณ หนึ่งพัน ห้าร้อย ไป สองพัน ดอลลาร์เนี่ยมันมันใช้เวลายาวนานสักสิบปีได้ นะคะตอนนั้นปี
ค่ะ
สองพันสิบเอ็ด มันเกิด ที่ เอส แอนด์ พี มีการดาวดาวเกรดน่ะอันดับเครดิตสหรัฐเนี่ยแล้วทองขึ้นไปร้อนแรงหลังจากนั้นก็แบบ
ค่ะ ค่ะ
ซึมๆไม่ได้ไปไหนไกลก็ใช้เวลาสักประมาณสัก ต้องบอกว่าสิบปีได้อะนะคะ ตอน ตอนประมาณ สองพัน ไป สองพันห้าร้อย ดอลลาร์ใช้ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย วัน แต่ว่าที่ผ่านมาช่วง สองพันห้าร้อย ไป สามพัน ดอลลาร์เนี่ย ทำลายสถิติมาก สองร้อยสิบ วัน ไม่ถึงไม่ถึงปีอ่ะอัตรามันเร่งอ่ะอัตรามันเร่ง แต่ถ้าเอาค่าเฉลี่ยเลยนะคะว่า next step แต่ละ ห้าร้อย ห้าร้อย ดอลลาร์ที่ทองขึ้นเนี่ย ค่ากลางมันอยู่ประมาณ สาม ปีครึ่ง พี่เก๋กำลังจะบอกว่า สามพันห้าร้อย ดอลลาร์น่ะเราอาจจะเห็นอีกประมาณ สาม ปีข้างหน้า แต่ถ้าสมมุติเอาแบบเวอร์ๆนะอิงแบบ สองร้อยสิบ วันเหมือนตอนที่ขึ้นมา step สุดท้ายอ่ะ
ค่ะ
ก็อาจจะเห็นประมาณปลายปีนี้ อันนี้กรณีที่แบบดีที่สุดนะกรณีที่อัตราเร่งเหมือนเหมือนเหมือนรอบที่แล้วอะแต่เอาค่ากลางๆเลยอย่างช้าที่สุดเนี่ยอาจจะเป็นประมาณสักสามปีข้างหน้า
ค่ะ
นะคะอันนี้ก็คือ เอาเกี่ยวพันกับ สามพัน นะแต่ สามพัน เป็นแนวรับสำคัญไหม
ค่ะ
อาจจะไม่ได้แนวรับสำคัญแต่เป็น เป็น step ที่สำคัญน่ะที่จะก้าวต่อไป นะคะพี่เก๋มองว่า สามพัน สามพัน ก็เป็นมีความสำคัญในส่วนของ การที่จะก้าวต่อไปเป็น สามพันห้าร้อย ดอลลาร์ค่ะ
ค่ะ สถิติน่าสนใจมากๆนะคะ นี่ก็เป็น สิ่งที่เป็นข้อมูลย้อนหลังนะคะ ที่ให้เห็นว่าระดับการเคลื่อนไหวทุกๆ ห้าร้อย ดอลลาร์เนี่ย มันมีระยะเวลายาวนานแค่ไหนนะคะ
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ